สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับ ผมแบท บ้านทุ่มพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมสิพาพี่น้องนะครับมาฮู้จักกับต้นถั่วดาวอินคาพี่น้องหรือว่าซาจาอินจีนะครับมีถิ่นกำเนิดพี่น้องมาจากเขตร้อนทวีปอเมริกาใต้นะครับผม นี่เลยครับลักษณะลำต้นเพิ่นนะครับสิสูงประมาณ 2 เมตรพี่น้องนี่สูงประมาณ 2 เมตรนะครับผม ส่วนลักษณะใบนะครับสิมีเป็นรูปของรูปหัวใจพี่น้องแล้วก็สิมีขนนะครับขนเล็กๆบนใบเพิ่นนะพี่น้อง ส่วนดอกนะครับดอกจะมีลักษณะสีเขียวอมเหลืองนะครับลักษณะดอกเพิ่นพี่น้อง ลักษณะสิเป็นสีเขียวอมเหลืองนะครับผม ส่วนผลนะครับผลเพิ่นนะครับฝักเพิ่นน่ะจะเป็นรูปดาวพี่น้องรูปดาว4-7 แฉกนะครับมีลักษณะสีเขียวนะครับเป็นรูปดาว 4-7 แฉกพี่น้องนี่ประมาณนี้เลยครับผม ส่วนเวลามันสุกแล้วนะครับผลที่สุกแล้วนะครับสิมีผลที่เป็นสีดำพี่น้องนี่หน่วยสุกเพิ่นนะครับตัวนี้นะครับเพิ่นสิเอาไป กระเทาะเอาเม็ดมันเพื่อไปคั่วนะพี่น้องกินแทนถั่วได้เลยครับเพราะมีรสชาติแบบคล้ายๆถั่วเลยครับตัวนี้ ส่วนยอดนะครับยอดเพิ่นนิยมนะครับนิยมเอาไปผัดน้ำมันหอยนะครับหรือนำมาลวกเพื่อกินกับพวกน้ำพริกจังซี่นะพี่น้องแต่ต้องเฮ็ดให้สุกก่อนนะครับผม แล้วก็ใบนะครับใบ กินได้ทั้งใบแก่ใบอ่อนพี่น้องใบแก่นี่เพิ่นสินิยมเอามาเฮ็ดเป็นชานะครับ นี่ใบแก่สินิยมเอามาเฮ็ดชานะครับส่วนใบอ่อนพี่น้องใบอ่อนเพิ่นสิเอานำมาสกัดเย็นนะครับเป็นน้ำแบบคล้ายๆคลอโรฟิลล์จังซี้นะพี่น้อง สกัดเป็นน้ำคลอโรฟิลล์ดื่มจังซี้นะพี่น้อง นี่ประมาณนี้นะครับ ส่วนประโยชน์พี่น้องสรรพคุณเพิ่นหลายแฮงนะครับบ่ว่าสิเป็นช่วยป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะครับลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจจังซี้นะพี่น้องแล้วก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับแล้วก็ป้องกันโรคเบาหวานได้พร้อมนะครับและยังนะพี่น้องมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับป้องกันการเสื่อมของเซลล์ต่างๆในร่างกายนะครับช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งแล้วก็ดูอ่อนกว่าวัยพี่น้อง ส่วนยอดอ่อนนะครับที่เรานำมาปั้นหรือสกัดเป็นน้ำคลอโรฟิลล์เนี่ยพี่น้องสิเป็นประมาณนี้นะครับผม อันนี้ผมขยำเอานะครับขยำแล้วก็ไปกรองพี่น้องกรองแล้วก็ผสมน้ำนิดนึงนะครับนี่เราสิได้น้ำคลอโรฟิลล์สีเขียวพี่น้องที่มีประโยชน์นะครับ ส่วนใบแก่นะครับใบแก่เราสิ นำเอาไปหั่นนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะพี่น้องแล้วก็เอาไปตากแห้งนะครับผม การตากก็ตากประมาณแดดนึงนะครับพี่น้อง แล้วเราสิมาใส่ชงเป็นชาดื่มนะครับผมแต่ว่านะพี่น้องมันก็มีพวกข้อควรระวังนะครับบ่ว่าสิเป็นพวกสตรีกำลังตั้งครรภ์ในช่วง3เดือนแรกนะครับบ่ควรดื่มพี่น้องแล้วก็ผู้ที่มีความดันโลหิตต่ำนะครับก็บ่ควรดื่มพี่น้อง และยังนะครับผู้ใดที่มีเกล็ดเลือดต่ำโลหิตจางหรือว่าทาลัสซีเมีย ก็บ่ควรดื่มคือกันพี่น้อง สุดท้ายนะครับก็จะเป็นผู้ป่วยโรคตับนะครับบ่ควรดื่มนะครับเพราะมันสิส่งผลต่อร่างกายพี่น้องเพราะว่าเพิ่นให้ประโยชน์ที่หลายอย่างนะครับเพิ่นก็สิมี ข้อเสียคือกันจังซี้นะพี่น้อง เนี่ยครับผมขั้นตอนเราก็เอาไปตากนะครับหั่นเป็นชิ้นเล็กๆจั่งซี้ล่ะพี่น้องแล้วก็ไปตากนะครับผม หลังจากที่เราตากไว้มื้อหนึ่งพี่น้องแดดหนึ่งนะครับ นี่ครับลักษณะใบมันก็จะเป็นแห้งๆครับคล้ายๆชาเลยพี่น้องคล้ายๆใบชานะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปต้มนะครับต้มในน้ำเดือดพี่น้องนี่ ต้มน้ำครับก็กะเอาพี่น้องประมาณกาหนึ่งนะครับก็ใส่เข้าไปเลยครับผม ก็ต้มประมาณ10ถึง20นาทีนะครับผมพอให้น้ำเพิ่นเปลี่ยนสีจั่งซี้นะพี่น้อง นี่นะครับหลังจากที่เราต้มไปพี่น้อง10ถึง20นาทีนะครับผมน้ำเพิ่นก็สิออกเป็นสีออกชานะพี่น้องคล้ายๆชาเลยครับผมเราก็จิบยามมื้อเช้าพี่น้องดื่มยามมื้อเช้านะครับผมดื่มอุ่นๆนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับสิเป็นประโยชน์แก่พี่น้องซุผู้ซุคนนะครับผมจั่งใดผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในเด้อพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับคลิปหน้านะครับผมสิพาไปเบิ่งสมุนไพรหยังนะครับกดสั่นกระดิ่งไว้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม